สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้แมตช์ใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศวอลเลย์บอลสาวไทยจะทำการแข่งขันกับวอลเลย์บอลทีมชาติเวียดนามค่ะ เราจะรักษาแชมป์ได้หรือไม่นะคะ ก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยลุ้นหนักจริงๆค่ะ เพราะว่าผลงานของเวียดนามเนี่ยก็อยู่ในช่วงขาขึ้น แต่อย่างไรก็ตามผลงานของสาวไทย ก็อยู่ในช่วงที่ฟอร์มเนี่ยเข้าฝักทุกคนเลยนะคะ แต่ละคนฟอร์มดีฟอร์มแรงมากๆ ไม่ว่าจะเป็นบีมพิมพิชยาก๊กรัม อัจฉราพรคงยศออมสินสศิภาพร หลังจากที่ไปเล่นในลีกตุรกีมานะคะ ก็โอ้โหร่างกายมีความ lean มากขึ้นนะคะ ฟอร์มแกร่งมากขึ้น ดาวกติกาแก้วพินตบแต่ละทีเนี่ยพื้นแตกกระจายเลยนะคะ เฟิร์นวริศราศรีทาเลอร์นุกนิกพรพันธ์อย่างเงี้ยค่ะ และตัวลิเบโรอย่างพี่แป้นนะคะ กับน้องเอ๋ยเนี่ยโอ้โหเซฟสุดยอดเลยนะ รักษาแดนหลังได้ดีมากๆนะคะ ในช่วงนี้แต่มองว่าฟอร์มของนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทยของเราเนี่ยลงตัวจริงๆค่ะ นักกีฬาทุกคนมีความพร้อมอย่างมากเลยทีเดียว ก่อนหน้านี้อาจจะเห็นฟอร์มของเพียวอัจฉราพรคงยศที่แบบลุ่มๆดอนๆนะ ในช่วงที่ทำการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก ฟอร์มอาจจะยังไม่เข้ามาสักเท่าไหร่ แต่พอไปร่วมเล่นที่ลีกที่ญี่ปุ่นนะคะ แล้วกลับมาช่วยซีเกมนี้ ที่ประเทศไทยเนี่ยฟอร์มลงตัวมากๆสำหรับน้องเพียวอัจฉราพรคงยศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตยด้วยนะแนนทัดดาวนึกแจ้งด้วยนะคะ และน้องไก่วิมลรัตนพันธ์อีกอะค่ะโอ้โหแต่ละคนนะคะ ถือว่าเชื่อใจไว้ใจได้มากเลยทีเดียวค่ะ และเราก็ต้องยอมรับนะคะว่าไทยกับเวียดนามเนี่ยเจอกันมาหลายต่อหลายครั้งแล้วค่ะ ถ้าจะเรียกว่ารู้ไส้รู้พุงกันหมดเนี่ยจะสามารถใช้คำพูดนี้ได้หรือเปล่า เพราะว่าเป็นคู่ที่เจอกันบ่อยมากในอาเซียนนะ แต่ความพิเศษของรอบชิงชนะเลิศในรายการซีเกมเนี่ยก็ถือว่าเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีค่ะ เพราะว่าไทยเราเนี่ยได้แชมป์มาตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นไทยเราจะสามารถป้องกันแชมป์ได้หรือไม่ และในรายการนี้เป็นเกมที่วัดความนิ่ง ซึ่งสำคัญพอๆกับการวัดฝีมือ เจ้าภาพอย่างไทยจะเจอแรงกดดันจากความคาดหวังของแฟนวอลเลย์บอลหรือไม่ และเวียดนามจะมาแบบความมั่นใจเต็มร้อย เพราะในช่วงหลังพวกเขามีเกมที่เชื่อว่าล้มไทยได้จริง ในรายการซีวีลีกเขาก็เคยเอาชนะมาแล้ว ซึ่งในช่วงนั้นมีบิดเวียนแต่รอบนี้ไม่มีบิดเวียนไม่มีตู้เย็น แล้วผลงานของเขาเมื่อสู้กับไทยจะเป็นอย่างไร วันนี้น่าลุ้นน่ารอชมมากๆเลยทีเดียวนะคะ เราจะมามองโดยภาพรวมกันก่อนนะคะ ถ้าพูดถึงทีมชาติไทยเนี่ยจุดเด่นที่สุดยังเป็นเรื่องเดิมค่ะ ที่คู่แข่งพูดถึงเหมือนกันทุกครั้งนั่นก็คือ ความเร็วแล้วก็ความหลากหลายในด้านเกมรุก ไทยเป็นทีมที่ทำให้บล็อกฝั่งตรงข้ามนั้นตั้งรับไม่ทันค่ะ เพราะว่าสปีดบอลแรกบอล2นั้นไปอย่างรวดเร็ว ชมพู่พรพรรณเกิดปราดสามารถที่จะดึงบล็อกได้ เซตจ่ายบอลเพื่อที่จะหลอกบล็อกได้ นุกนิกเองก็ไม่ธรรมดาค่ะ สามารถที่จะหาทางเอาตัวรอดได้เช่นเดียวกัน และการเปลี่ยนจากรับเป็นรุกทีมชาติไทยทำได้ไวมาก ต่อให้บอลแรกไม่เป๊ะ แต่ไทยก็ยังมีทางเลือกในการแก้เกม ไม่ว่าจะเป็นหัวเสาที่ไว้ใจได้ บีหลังอย่างบีมพิมพิชยากกรำ บอลเร็วอย่างแนนไก่หรือเตย หรือแม้แต่การหยอดฉลาดฉลาดไทยก็ทำได้หมดนะคะ อีกอย่างที่ไทยเหนือกว่าทีมในอาเซียนก็คือระบบเกมรับ และก็วินัยในทีมค่ะ ถ้าไทยรับเสิร์ฟอยู่ตั้งแต่ช่วงแรกนะ เกมของไทยก็จะไหลลื่นเหมือนน้ำเลยทีเดียวล่ะ เรามาดูจุดแข็งของทีมชาติไทยกันบ้างนะคะ 1 เลยคือสปีดเกมรุกค่ะ บวกกับบอลผสมหลายจังหวะค่ะ ไทยนั้นมีความถนัดที่ทำให้คู่แข่งนั้นอ่านเกมยาก โดยเฉพาะการผสมระหว่างหัวเสาบีหลังและบอลเร็ว ถ้าวันนี้บอลแรกเข้าระบบเข้าจุดไทยก็มีโอกาสทำแต้มได้ยาวๆติดต่อกันค่ะอย่างที่2ที่ถือว่าเป็นจุดแข็งของทีมชาติไทยคือเกมรับหลังบ้านค่ะ แล้วก็การต่อบอลนะคะ ไทยมักจะได้แต้มสำคัญจากการที่ไม่ยอมให้บอลตกง่ายๆ ก็คือความเหนียวนั่นเองนะ แล้วก็การสวนกลับแต้ม2แต้ม3เนี่ยถือว่าเป็นจุดที่ทำให้คู่แข่งเริ่มหงุดหงิดแล้วเขาก็จะตบเสียเองค่ะอย่างที่3ที่เป็นจุดแข็งของไทยนะคือนักกีฬาสาวไทยของเรามีประสบการณ์ในรายการใหญ่ๆมามากค่ะ ดังนั้นในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ ควบคุมความกดดันไทยทำได้ดีกว่าอย่างแน่นอนนะคะ แล้วเราเนี่ยก็เพิ่งจะผ่านรอบรองชนะเลิศมาแบบ 3-0 เซต สภาพจิตใจดีเยี่ยมอย่างแน่นอนค่ะ จุดอ่อนของไทยกันบ้างนะคะ ซึ่งเวียดนามเนี่ยจ้องจะเล่นงานทีมชาติไทยเราในจุดนี้แหละ นั่นก็คือถ้าบอลแรกหลุดเมื่อไหร่นะระบบจะติดติดขัดขัดทันที ไทยมีสปีดเป็นต้นทุนก็จริงค่ะ แต่สปีดนั้นต้องมาจากบอลแรกที่ดี ถ้าโดนเสิร์ฟจี้หนักๆหรือเสิร์ฟเจาะโซนบอลแรกแกว่งนะคะทำให้ไทยแก้บอลเยอะขึ้น เขาก็อ่านเกมได้ง่าย เดาทางเราง่ายค่ะ ดังนั้นเขาก็จะบล็อกเราได้นะคะ อย่างที่2ค่ะ ถ้าไทยเรานะคะ เร่งมากจนเกินไป รีบมากจนเกินไป มันก็อาจจะกลายเป็นความผิดพลาด ตบไปติดบล็อกหยอดแล้วก็เสียเสิร์ฟเสียติดกัน อันนี้แหละค่ะที่จะทำให้จิตใจของนักกีฬาของเรานั้นรู้สึกว่า มันท้อมันแกว่งได้เหมือนกันนะคะ จุดอ่อนของไทยอย่างที่3ค่ะ นั่นก็คือเรื่องการรับมือกับบอลหนักแนวสูงค่ะ เมื่อเราเจอทีมที่สูงใหญ่หรือตีหนักๆแบบเวียดนามเนี่ย จุดท้าทายเลยคือการบล็อกแล้วก็การยืนตำแหน่งนะคะ ตรงนี้ต้องคุมให้อยู่ค่ะ เรามาดูทางฝากฝั่งเวียดนามกันบ้างนะคะเวียดนามในยุคปัจจุบันนี้เด่นในเรื่องพลังค่ะเขามีแรงเยอะพลังเกมรุกเขาเยอะแล้วก็ความสูงของบล็อกเนี่ยค่อนข้างดีและพวกเขาก็มีตัวจบสกอร์อย่างที่แฟนๆอาเซียนพูดถึงบ่อยนั่นก็คือ 4T หรือทรานที่ทานทุยนะคะเวียดนามเป็นทีมที่ถ้าเขาขึ้นนำได้ก่อนนะเขาก็จะสบายใจเขาก็จะเล่นได้ง่ายแบบที่ไม่กดดันเขาจะผ่อนคลายและเวลาที่เขาเล่นไม่กดดันเนี่ยนะคะเขาจะทำได้ดีค่ะสิ่งที่น่ากลัวเลยคือเวียดนามมีโมเมนตัม comeback ค่ะนั่นก็หมายความว่าจากเกมที่เขาเคยตามอยู่0-2 เซตเนี่ยเขาสามารถที่จะพลิกเอามาชนะไทยได้นะเป็น3-2 เซตได้นะนี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่าโมเมนตัม comeback นะคะเรามาดูจุดแข็งของเวียดนามกันบ้างนะเวียดนามหนึ่งเลยจุดแข็งเขาคือตบหนักตบแรงนะคะบล็อกสูงค่ะเวียดนามนั้นทำให้ไทยเล่นยากขึ้นด้วยความสูงของนักกีฬาโดยเฉพาะเมื่อไทยเนี่ยจะต้องเล่นบอลแก้จากนอกเสาบล็อกเวียดนามก็จะอ่านทางทีมวอลเลย์บอลสาวไทยเราได้ง่ายขึ้นค่ะ และจุดแข็งของเวียดนามอย่างต่อมานะคะก็คือความนิ่งค่ะเมื่อก่อนเนี่ยนักกีฬาของเวียดนามอาจจะยังไม่ได้นิ่งเท่าปัจจุบันนี้นะแต่ทุกวันนี้ค่ะ เห็นภาพได้ชัดเลยนะคะว่าเขามีความนิ่งมากกว่าเดิมมีสมาธิมากกว่าเดิมอาจจะเป็นเพราะด้วยการฝึกฝนด้วยระยะเวลาประสบการณ์แล้วก็การที่เขาอยากจะเอาชนะเรานะคะดังนั้นเขาก็พยายามฝึกทุกทางค่ะนี่ก็คือจุดแข็งของเวียดนามนะอย่างต่อมาค่ะเวียดนามเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าเกมยื้อนะคือถ้าต้องแรลลี่กันนานๆเนี่ยเขาจะมีตัวจบสกอร์ค่ะอย่าง 4 ทีเนี่ยยกสูงๆให้นางแล้วนางก็ตบทุบลงไปเลยนะคือเขาทำได้อะ4 ทีพลังเยอะแล้วก็รวดเร็วด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามจุดอ่อนของเวียดนามก็มีเช่นเดียวกันค่ะนั่นก็คือการเคลื่อนที่ของเวียดนามค่ะแม้ว่าเขาจะถือว่าเป็นอีกชาติหนึ่งที่เล่นเร็วแต่ก็ไม่ได้เร็วเท่าไทยนะคะถ้าเกิดว่าเรามีการผสมบอลสลับจุดตบสลับจังหวะสลับตำแหน่งบล็อกของเวียดนามเนี่ยก็จะตามไม่ทันค่ะอย่างต่อมานะคะที่เป็นจุดอ่อนของเวียดนามเลยนั่นก็คือในช่วงที่รับบอลแรกถ้าไม่เข้าจุดนะเราจะโจมตีเขาได้ง่ายดังนั้นเสิร์ฟกดดันเวียดนามไปเยอะๆเลยแต่มองว่าน่าจะดีค่ะ ทีมชาติไทยกับเวียดนามที่จะเจอกันในครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นแมตช์ชี้ชะตาค่ะถ้าจะว่ากันไปง่ายๆนะไทยต้องการป้องกันแชมป์ส่วนเวียดนามก็อยากจะได้แชมป์บ้างเพราะไทยครองแชมป์มานานแล้วเขาอยากจะหาจังหวะล้มไทยค่ะเขาอยากจะคว้าเหรียญทองค่ะแล้วก็ให้ไทยไปเอาเหรียญเงินซะแต่ไทยเราไม่ยอมแน่นอนค่ะเพราะเราก็ต้องการรักษาเหรียญทองของเราค่ะเอาละค่ะวันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะเวลา 17:30 น.รับชมได้ที่ช่อง PPTV กดเลข 36 ค่ะทุกคนห้ามพลาดโดยประการทั้งปวงนะคะรอลุ้นรอเชียร์ให้กำลังใจนักกีฬาสาวไทยของเรากันค่ะแล้วเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ